ผมที่สุดคนไม่ดีเลย ครับแย่
เตะพ่อจ๋าได้ยังไง
ตรงมาตัวตะ ไหนมานี่
นี่เจ๊วาดไม่บอกลูก
บอกลูกในมันหยังบอกลูกในมันหยัง บอกลูกในมันหยัง บอกลูกเด้อที่หลังเข้าใจบ่ ที่หลังให้บอกลูก บอกลูก
ดู
บ่แม่น ให้ทายลูกตลอดเลย
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC เช้าวันหยุดวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ก็ เอาความน่ารักมาฝากนะคะ ก่อนจะไปชมความน่ารัก
เรียกว่าขัดเล็บ
ก็อย่าลืม
ขัดเล็บมาสปาเล็บสปาเล็บนะฮะ
กด ไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ปาเล็บลูกสาว
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
น้องสวย สปาเล็บใหญ่แบบนี้
ท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจูด้วยนะคะ
สปาเล็บนะฮะ ว้าย
กดแล้วยังเอ
สปาเล็บยังไม่เสร็จเล่ยค่ะ
ย วันนี้เล่นทรายนะคะแม่ๆโอ้โห
สปาเล็บนี่อ่ะ
ดูเสื้อพ่อจ๋าสิ
อัน นั่งนี่เดี๋ยวจะขัดเล็บให้ค่ะ
เซ็กซี่ไปอ
นั่งีดี
ก ดู
ดูนั่งตรงนี้
วันนี้เล่นทรายกันสองพี่น้อง
ดูนั่งตรงนี้แล้ว นั่งตรงนี้ค่ะเร็วนั่งดิ
เล่นยิ่งกว่าลูกคนนะคะแม่ๆ
นั่งนี้อ่ะ
พ่อจ๋าว่ามานี่เร็ว
นั่งตรงนี้เร็วมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวมานี่ ดู
ดู
มานี่ก่อนมานั่งตรงนี้เร็วนั่ง้กับน้อง
โอ ยพี่หนาวชอบมากเลยค่ะ
นั่งตรงนี้เร็วเร็ว
ทรายเย็นมากๆอาหมูชอบไหมลูก
เร็วนั่งตรงนี้เร็ว เร็วพี่จูเร็ว นั่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขัดเล็บให้เร็ว
ฮะ
โอ้ยโอ้ย
เอา ดูก้นน้อยๆ
โอ้โหโอ้โห
ต้นหนาวนี่แบบดูค่ะแม่ๆชอบทรายมาก
โอ้ย ไม่ เหมือนเขาเลย
พี่จูว่าเกะกะหนาวมากเลย
โอ้ย
นุ่นโอ้โห สนุกอยู่คนเดียว นี่ มีอ้อน อ้อนพ่อ
โอ้ยผมด้วยเอออุ้ย
อ้อนพ่อจ๋าดู
อุ้ย
เอา
อุ้ย
เอาเอาเอา
อุ้ย
ดูดิ้น เอา ดิ้นเดวเดว
อุ้ยอุ้ย
พ่อจ๋าบอกว่าหนาวเล่นกับพ่อจ๋าคนเดียวเลย
อุ้ย อุ้ย
หนาวเอาพ่อจ๋าคนเดียว
อุ้ย
จูยังไม่ได้เล่นกับพ่อจ๋าเลยหนาว หนาวออกเลย
ว้าย
ให้จูเล่นกับพ่อจ๋าบ้าง
สบายตัวไหม สบายตัวไหมครับ
มีคนหน้าบูดอยู่ข้างหลังนะคะ
สบายตัวไหมครับ
โอ้ยโอ้ยข้างหลังเริ่มหน้าบูดแล้ว
สบายตัวครับ
หนาวเล่นแต่กับพ่อจ๋าคนเดียวจูไม่ได้เล่นเลย
สบายตัวครับ
อ่ะ คนละรอบคนละรอบ
หนาวนี่เร็ว
พ่อจ๋าจะต้องมีสองคนแล้วนะคะแม่แม่
ไปไหนอีก ตีพี่จูนี่
<laughs> แยกร่าง
ขึ้นมาเร็ว
หน้าบูดไปอีกอ่ะ
มานี่มา
ไม่รู้จะเล่นกับใครก่อนดีเล่นกับคนนี้คนนั้นหน้าบูด
มาตรงนี้มาตรงนี้มานี่ มา
เล่นกับคนนั้นคนนี้หน้าบูด
ตรงนี้เร็ว
โอ้ย หัวใจแตกสลาย พ่อไม่รักจู พ่อเล่นแต่กับหนาว หนูโกรธพ่อแล้วนะ หน้าบูดค่ะแม่แม่ดู ทำหน้าทำตา
โอ้ย
หนูโกรธพ่อแล้วนะ
ด้วย
จูไม่เล่นกับพ่อแล้ว
โอ้ย
นน
โอ้ย
ไปไกลๆจูเลย นี
เนี่ย
่
ใครบอกทำอย่างนี้ใครบอกทำอย่างนี้ใครบอก
โอ้ยมีขาหลังให้พ่อดูสิ ว่าบอกว่าออกมาแบงค์ออกมา
ใครบอก
ออกมานี่ เจวาก็ดึงใหญ่เลยเอา
มาไม่ต้องมาห้ามฉันไม่แซ่ใส่ ไม่ต้อง
ไปเอาของมากินหน่อยแบงค์
อย่ามาห้ามฉัน
อ่ะ ชอบไปเล่นกับเด็กนะแบงค์เนี่ยแบงค์ไปหาของกินมาให้ฉันเร็ว
มานี่เลย มานี่ มานี่เลยไม่ต้องไปนู่น เร็วๆมานี่ พี่โจ อย่าไปตรงนั้น ห้าม ห้าม
ไปตรงนั้นเหยียบอึหนาว
ห้ามมานี่มานี่เลยข้ามมานี่
ตรงนั้นอึหนาวนะ
ข้ามมาตรงนี้เลย ข้ามมาตรงนี้เลย ข้ามมาตรงนี้ มานี่มาพี่มา มานี่นะ มานี่ก่อน พี่โจ บอตอง เอาไปไหนเอามาเอามานี่ เอามานี่เลยจะไปตีลูก มานี่ใส่อะไรนั่งจูเลยมานี่ มานี่ บอตองเลยนะนี่เนาะ นี่ฮัดเหยียบขานะฮัดเหยียบ บอกลูกด้วยนะแต่ ตีนี่แหละ ไอเหยียบมานี่ มานี่เลย ไปเมื่อกี้ไป ผู้ใดเหยียบขาพ่อมาเทียบกันเลยไหมว่ามานี่ มานี่สองมานี่
หนาวไม่รู้เรื่องหนาวไปก่อนเพื่อนนุ่นเคยแม่
บอตองนี่คนนี้รู้เรื่อง บอตองเลย
เตะพ่อจ๋าได้ยังไง
มาตัว ไปมานี่
นี่เจ๊วาไม่บอกลูก
บอกลูกนี่มันหยังบอกลูกนี่มันหยัง บอกลูกนี่มันหยัง บอกลูกเจอที่หลังเข้าใจบ่ ที่หลังให้บอกลูก บอกลูก
ดู
บ่แม่น ให้ถ่ายลูกตลอดเลย ให้ถ่ายลูกตลอดเลย เหยียบนี่เห็นบ่นี่แดงหมดเลยนี่เห็นบ่ แดงหมดเลยนี่ เห็นบ่แดงหมดเลย มานี่ มานี่ พ่อนะคะไม่ได้ค่ะ
หลังจากงอนพ่อจ๋าเสร็จนะคะ
มานี่ตรงนี้ มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
มาอ้อนพ่อจ๋าต่อ
นั่งตรงนี้
พ่อจ๋า
นั่งตรงนี้เรา
พ่อจ๋าต้องรักจ
นั่งตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะเอาทรายใส่หลังลูกอู้
ู โอ้ย
นี่ไปพลาดอย่างนั้นไม่ได้หรอก
โอ้ยกลัวแต่พ่อจะเล่นกับน้องเยอะกว่า
ผมไม่เคยให้เม็ดของฉันไม่ได้ ไม่ได้นะ
ขี้น้อยใจนะคะแม่ดู
ถมใส่ขาจูนะ
ขี้น้อยใจ
มัด
เดี๋ยวพ่อจ๋าทาทรายให้อาโปะทรายจะได้เย็นๆนู่น
ปลา มัดปลาโอเค มัดปลา for you โอเค อยู่ไร
ทำหน้าเศร้าค่ะแม่
ถมใส่ขาจูหน่อย
เป็นเด็กที่แบบ
อยู่ไร
ถมใส่ขาให้แน่
แสดงออกทางสายตาเก่งมาก
ฮะโอ้ตัวไหนโอ้ดี
โอ้ เราเรียกว่าเป็นเด็กแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่เรียกว่าเป็นช้างแล้วดูทำตา
ผมไม่ดื้อคนดื้อผมไม่ดื้อ
คือแบบ โกรธก็แสดงออกทางสายตา
ผมเลย ว้า
เศร้าเสียใจก็แสดงออกทางสายตาได้แบบเก่งมาก
ว้าอะไร เออโอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ยังเบี่ยงอีก ยังไม่พอใจ
โอ้ย โอ้ยอย่าเถอะ
พ่อจ๋า
โอ้ยอะไรคือ
ไม่ถูกใจจูเลย
มานี่มาจูมานี่มา
จูจะฟ้องแม่
เร็ว
จูจะไปฟ้องแม่นะ อีกแล้ว อันนี้ก็แบบ ได้ทางนี้ก็คืออ้อนพ่อใหญ่เลยค่ะแม่แม่ต้นหนาว พี่จูเขายิ่งอารมณ์บจอยอยู่ <laughs> น้องนี่ก็แบบดูอ้อนไม่รู้จักเวลาเลยนะเขายิ่งงอนๆอยู่โอ้ย ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาเลยค่ะแม่แม่ต้นหนาวอะไรเหรอพี่จู สนุกออก สายเย็นก็เย็น จูเนี่ยขี้น้อยใจจังเลย <laughs> ความน่ารักของน้องจูกับต้นหนาวนะคะแม่พี่จูก็จะเป็นนิสัยค่อนข้างอย่างนี้แหละค่ะแม่โกรธก็คือโกรธน้อยใจก็น้อยแสดงว่าน้อยใจสายตาก็จะบอกเลย ไม่เล่น งอนก็คืองอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลยอะ มาเร็วเดี๋ยวพ่อโปะซ้ายให้เร็ว <laughs> คลิปนี้ต้นหนาวสนุกอยู่คนเดียวค่ะแม่แม่คลิปนี้พี่หนาวสนุกอยู่คนเดียว โอ้ยเอาใจยากเหลือเกินลูกสาวนี่นุ่น ห้อยโหนเป็นลิงเป็นข้างดูสิ สนุกอยู่คนเดียวเนาะพี่จู ไม่อยากเล่นแล้วพี่จูบอก ใครจะเล่นก็เล่นเลย งอนไม่หยุดค่ะแม่แม่ใกล้จะจบคลิปแล้วยังไม่หยุดงอน คนที่สนุกที่สุดก็คือต้นหนาวนี่แหละ <laughs> รู้เรื่องอะไรกับเขาไหมเนี่ยฮะ นน ให้น้องโอก่อน พี่จู พี่จูอย่างงอนเลย ไม่ต้องมาพูดเลยหนาว ไม่อยากเล่นกับหนาวแล้ว <laughs> เศร้าไปอีกค่ะแม่แม่เศร้า เศร้ามาก โอ้ย ต้องให้พ่อจ๋าแยกร่างซะแล้ว ขี้งอนนะคะแม่ขี้น้อยใจขี้งอนขี้น้อยใจ ไปหาแม่ดีกว่า นน ตามประสาเด็กนะคะแม่แม่ เล่นแล้วเล่นกับพี่หนาวนั่นแหละ งอนได้งอนดี ขี้ดื้อ พี่ควานช่วยกันเอาทรายลงมาให้เล่น จะได้ผ่อนคลายนะคะแม่แม่จะได้ผ่อนคลายเวลาอยู่ในบ้านจะได้ไม่เครียดจะได้ไม่ซึมไม่เศร้า จะได้สนุกสุดเหวี่ยง แต่ตอนนี้อาการก็คือว่างอนค่ะแม่แม่ งอนพ่อจ๋า พี่ควานรีบเอาทรายลงให้จูเยอะๆเลย โอ้ย หายงอนแล้วยัง หายงอนได้แล้วมั้ง หนุนน้องก็โอพี่ พี่จู พี่จูอย่างงอนนะ มาเล่นกันเถอะ นุ่น โอ้ย นุ่นนุ่น น้องนี่ก็แบบ โอ้ใหญ่เลย สนุกไหมลูก โอ้ย ถูกใจพี่หนาว โอ้ย สนุกต้นหนาว ต้นหนาวสนุกอยู่คนเดียวเลยเนี่ย หายงอนได้แล้ว <laughs> ลูกสาวใครเนาะขี้งอนจังเลย รู้จักโกรธรู้จักงอน นน สนุกไหม หายงอนแล้วเหรอ จูหายงอนแล้ว นน <laughs> โอ้ย หายงอนก็ไปกินนมต่อ อ่ำอ้ำนม ดูต้นหนาวหยอกแม่วา แม่วาว่าใครก็ได้เอาเด็กนี้ไปเก็บที ลูกเต้าเราใครก็ไม่รู้บ้านช่องไม่กลับ นน แม่อยู่ไหนหนาว แม่อยู่ไหน แทบจะเป็นลูกแม่วาแล้วนะคะแม่ถ้าสิงพี่จูได้นี่สิงแล้ว บ้านช่องไม่กลับแม่วาบอกโอ้ย ตัวติดพี่จูเป็นปลาตั้งโกเลยบายบายแม่แม่เร็ว หายงอนแล้ว ช่วงเย็นแม่แม่อย่าลืมมาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์จูด้วยนะ ใครไม่มาวันนี้จูจะทำโทษ จูจะคิดบัญชีไว้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแม่ๆไปก่อนนะคะ